เอาแล้วครับก็คุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมที่สุดท่านเองนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ลาฟนั่นเองนะครับผมใช่แล้ววันนี้ผมอยู่กับแก๊งของผมฮะ บี เค พี อันนี้ก็ Overpoint นะครับผมอันนี้ คิว ดี เค ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็ซีรีส์นี้ฮะหลังจากเอ่อห่างหายกันไปนานนะเพราะว่าผมเรียนที่โรงเรียนนั่นเองนะครับแล้วก็มีเรียนออนไลน์แล้วก็โควิดเอ่ออะไรต่างๆก็ไม่รู้ครับผมแล้วก็มีโครงงานผมก็เลยไม่ว่างมาทำ YouTube นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะเอาเป็นว่าไม่เป็นการเสียเวลาเรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม ที่เรามาสำรวจเกาะ เกาะผีสิงนะฮะ ไปเริ่มกันเลย
หายไปสักสองพันปี
เกาะ มันมันเป็นอ่าหอคอย
อุ้ยแล้วมันขึ้นไงอ่ะ
กระโดดกระโดดขึ้นมา กระโดดได้กระโดด
เออได้ละ
กูกลัวฉลามไม่เอาเฮียกูกลัวฉลาม
ไปเราไปสำรวจ
ก็ในเกาะนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนจะเป็นประภาคารกลางทะเลนะครับผมที่เป็นประภาคารร้างนะครับผม แล้วเราต้องมาทำอะไรในนี้
เราต้องมาหาของกดกดตัวทีดูอะ
ของ
กดตัวที
เรา มันจะมีแบบเราจะเก็บพวกเศษกระดาษมาใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันจะบางทีมันจะมีพวกอ่า พิกัดพิกัดของ จุดใหม่
อ๋อคือเราต้องหามันเป็นมันเป็นมันเป็นเศษกระดาษหรือว่ามันเป็นไอ ไอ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 ไฮไลท์
กระดาษครับ
อืมมันเป็นมันไฮไลท์เลยอะ
กระดาษ
อืมเราต้องหาเศษไฮไลท์นะ
ไปชั้นสองก่อนจะไป ไปไป
แล้วข้างบนมันขึ้นไงวะ
คิวพูดไกลไหมอะ
อุ้ยโหเต็มเลย ขึ้นตรงนี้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  อยู่ไหนแล้ว
tutorial เฮีย
เหรอเนี่ยกูจำไม่ได้ละ
กูคิดถึงว่ะ
ไฮไลท์เนี่ยได้โน้ตใหม่
เฮ้ยเจอแล้ว
ยังยังอันนี้เป็นแค่เศษโน้ต เป็นพลาสติก
ก็คือเราด้วยสิ
ตอนมืดๆอะหาง่ายเพราะว่ามันสว่างขึ้นมาเลยอะ
เรื่องแสง
ไม่
ใช่มันเรืองแสง
มันน่ากลัวเฮียจะกลับไปที่เรือแล้ว
มัน ไม่มีตัวอะไรแดกกูละ
ไม่มีอะไรจำสแกนหรอกยกเว้นหนูยักษ์อะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ ไอ้เฮีย
ขึ้นไม่ได้อันนี้ขึ้นไงวะ
เออขึ้นไงตรงประตูนั่นน่ะอ้าวขึ้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อะ
ทำทางขึ้นได้อยู่นะ
ขึ้นไงวะ อ้าวชิบหายละขึ้นไงวะ
Five minutes later.
โอเคไอคิวเก็บละ
โอเค แล้วเก็บโน้ต
สวยตอนนี้เราได้ไอ้ ไอ้นั่นนะฮะไอ้นั่นที่ทำให้เราไปเกาะใหม่
ร้อย
ได้พิกัดมา
อันนี้อันนี้ทำหมวกไฟฉายเนี่ยอันนี้คือไฟฉาย
เออได้ได้บูปินได้บูปินใหม่มาเราครับหมวกที่ติดไฟฉายบนหัวได้
กล่องครับ
ลงมาเลยก็ได้นะ ก่อนออกเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาขุดแร่ก่อนก็ได้นะก่อนไป
กล่องคราฟอยู่ตรงไหนวะอะไรอันไหนคือกล่องคราฟวะไอ้เหี้ย
นอนก่อน
อันนี้เหรอ
เนี่ยโต๊ะ
ก่อนนะ
เอ้ยไม่ไม่ใช่กล่อง craft อะเรากด craft ได้เลยกด tab แล้วก็ craft ได้เลยไม่ไม่ต้องเปิดกล่อง นอนนอนก่อนเตียงกูอายุไอ้เหี้ย ไปก็ได้
เออดีเหี้ยดี ดีมากเลย
เฮ้ยไอ้เข้
เฮ้ย
ฟังหมดไม้
เล่นไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยมั่วหมดกู
ไปใบเรือ เดี๋ยวกูเซต่
นี ได้ของวิเศษของโดราเอมอนมาแล้ว
หนึ่งสามห้าศูนย์ ไปจังวะ
อุ้ยอุ้ยกูติดเพื่อน ช่วยกูด้วย
อะไรวะ
กูจะ
เออออกมาได้ละ
เออออกได้
Twenty minutes later.
อ๋อเด็กอยู่นี่
ตอนกลางคืนได้เลยนะบุปินแล้วเนี่ย
เฮ้ยจะง่วงเหลือเกิน
ข้างหน้าไอ้ข้างทางขวามีเกาะทางขวาทางขวาทางขวามีเกาะ
ว่าตอน เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนวะอ๋อ
ไปเลย
ซ้ายมีเรือเล็กทางซ้ายมีเรือเล็ก
หมุนหมุนเลยกิ้วหมุนเลย
ซ้ายมีเรือเล็กอ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูจะพักทำไม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรือเล็กไม่เอาเรือเล็กเรือเล็กมันไกลเกิน
Two thousand years later.
ไม่ไหวละไปละ
แอม
น้ำพุดน้ำใบ มันแดกมึงเหรอบอส
งำ เฮ้ยมันไล่งำ
<laughs>
ให้อาหารปลา ผมแบแบกิ้ว ตอนนี้ผมได้เห็นสารคดีคนให้อาหารปลาด้วยตัวเขาเอง
อ๋อนี่อ๋อนี่คือวิธีการให้อาหารปลา
ใช่
ใช่ใช่
เฮียกูหยิบมาแล้วกูวางไงนะ
คือกิ้วมีโอนะเว้ย
พักมึงเห็นข้างหน้าวะนะ
เห็น
มันว่ามันกลัวร่วงว่ะ
บินไง
ทำไมวะ
ต้ม
มันเกาะ
อืมครับไฟครับไงวะ
เรายังคราฟหมวกไฟไม่ได้เลยกูอยากคราฟให้ได้มาก หลามน่ากลัวจังวะ
เรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้เอาของไป research แน่เลย
ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดค้าไม่ได้มันก็จะขะนะเว้ย
มันจะหลวมอ่ะอ้าว
อ้าว
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สระแอสัตว์แต่บอใบไม้เหมือนกันคุย
เฮ้ยงัดอะเข้ามาแล้ว
เข้าตรงไหนอ่ะ
เข้ามาเลยหลังเรือ
อย่าเพิ่งเข้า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 ออกมาก่อนนะสัตว์ระวังระวัง
ไอ้เหี้ยหนูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แหละมึง ตกใจเหมือนกันเลยสัตว์
<laughs>
แม่แม่บอสบอสแบงค์พ่อไงแบงค์ไม่ใช่สัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันอร่อยนะเว้ยเนื้อมันอร่อยนะเนื้อมันอร่อยเนื้อมันอร่อย
โอ้ย
เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อนไอ้เหี้ยไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลา ทำอาหารก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย เพื่อของตัวเองก่อน แล้วก็คนอื่น
ที่ในทะเลมีเด็กแว้นด้วยเหรอ ทำอะไร
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ที่ปั๊มลมเหรอเอาปั๊มลมแล้วสุดยอดว่ะ
เฮ้ยกล้อง
เฮ้ยกองจิบเรียบร้อย
ขโมย
ไม่ได้เหี้ย
อยู่ที่กู
มีก็กองไอ้เหี้ยมีผลไม้แดก
<laughs> มันต้องมีของที่มันให้เข้ามาอ๋อเนี่ยมีโน้ต
แดก
มีอะไรปะ
โอ้ยอิ่มเลย
ไม่มี
No ammo no ammo no ammo อ้าวไม่อ่านอะไรเหี้ย
อิ่ม
โอเค ดีเลยอีกแล้วหนักคนตัดอีกแล้วไอ้เหี้ย
นะ
มา
เราได้ระเบิดมาแล้ว
แล้วนะจะมืดแล้วนะใส่ใส่ต้องไปใช้ก่อนนะ
บอส อาหาร ไปเชี่ยลงโดนโดนระเบิด ไปแล้วอ่ะ
เลย
เลือด
อ่าเรียบร้อยอิชิกิวเป็นตอร์ปิโด
เก็บเก็บทุกอย่างไม่ให้ดูเก็บทุกอย่างไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดูเก็บเก็บหมด
ได้ ได้พังงามา
โอ้โหปลาย่างเอาเป้าเป้าคนละตัว
No โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะผมแล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยเราจะไปลุยเกาะที่สามนะครับผมแล้วก็ ก็ก็นั่นแหละนะครับผมแล้วก็สำหรับ เอ็ม วี นะผมผมมีแผนว่าจะถ่ายเดือนนี้แหละครับเพราะว่าจากที่ผมโหวตใน ไอ จี ก็คือผมผมโหวตไปแล้วว่าผมจะทำ ไอ จี เอ้ยผมจะทำ เอ็ม วี เอ็ม วี เป็นหลักเลยแต่ว่าพอมันติดโควิดนะผมก็ต้องเลื่อน เอ็ม วี ไปก่อนนะครับผมก็ทำเกมไปก่อน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกัน
เหรอ กันหรือเจอปืนวะ
สวัสดีครับ
ล่องเรือมามาดูดกัน ดูทุกวันจนตาลึกบึง พี่เอาไหม ผมให้ครึ่งหนึ่ง แบ่งคนละครึ่ง เดี๋ยวเราไปดูสองคน